จริงสิครับแม่ ใช่ ผมถูกรางวัลที่ 1ใช่ครับ ก็ว่าจะ เอาไปปิดหนี้ก่อนเลยแม่ อ๋อที่เหลือเหรอ ที่เหลือก็ ให้แม่ไง เดี๋ยวผมให้ไอซี่ด้วย เออใช่ใช่ใช่ต้องเป็นค่าเทอมลูกด้วยเนาะ โหตั้ง24 ล้านนะแม่ โอ้ซื้อบ้านได้นะ ก็ ซื้อไปเลยเนี่ยไอ้น่ะน่ะไอ้อะไรนะรุ่นมือเซเดสอะไรอะเบนซ์อะซื้อเลยโอ้โหคุยกับคนรวยนะครับแม่เนี่ย รวย โห สบาย ครับ แม่เดี๋ยวผมรีบไปขึ้นเงินก่อน นะ เดี๋ยวโทรไป ครับ เอ้ย พี่ติ่ง มาได้ไงอ่ะแล้ว เมียผมไปไหนอ่ะ
นางไอซี่อ่ะมันไม่รักแกหรอก มันอ่ะยกแกให้พี่แล้วอ่ะ เสือพี่รักเสือมากมากเสือมาอยู่กับพี่เถอะนะ
ผมไม่ได้ชอบพี่อะครับคือผมมีลูกมีเมียแล้วครับพี่
เสือจะไปไหนอ่ะ ไหนๆอ่ะเราก็มาอยู่กัน2 ต่อ 2แล้วอ่ะพี่ว่าเรามามีความสุขกันสองคนเถอะเนาะนะเสือนะ นะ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 
เออ
อีโง่เอ้ย ให้ฉันเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่ 1ไว้ 24 ล้าน อยู่เลี้ยงลูกโง่ๆที่บ้านไปก็แล้วกันนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญ ไอเสือหน้าโง่เอ้ย
อ๋อพี่ติงปล่อยผมนะครับผมจะไปหาลูกกับเมียผมอะ
โอ๊ย จะไปตามมันทำไมล่ะพี่บอกแล้วไงว่ามันอะไม่ได้รักแกจริงๆหรอกไม่งั้นมันไม่ให้พี่มาสลับตัวแบบนี้หรอก
จะรักหรือไม่รักก็ช่างแต่พี่ต้องเลิกยุ่งกับผม ผมจะไปหาลูกกับเมีย
โอ๊ย จะไปไหนก็ไปเลยไปไอ้โง่เอ้ยบอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังตามไปตอนเนี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะมันอะทิ้งแกกับลูกไปแล้ว
รับสิรับสิ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
รวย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 
ไอซี่ อยู่นี่นี่เองว่าแต่ แกไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ แล้วนี่มัน ชาแนลนี่อุ้ย
ฉันไม่บอกพี่หรอก
อย่าบอกนะว่า แกไปขโมยเงินไอ้เสือมาก่อนที่จะทิ้งมันน่ะ แต่ว่าไอ้เสือมันก็ไม่น่าจะมีตังค์เยอะขนาดนี้นะ
พูดให้มันดีๆนะพี่ ฉันไม่ได้เอาเงินของใครมาทั้งนั้นแหละ นี่มันเงินฉัน อ่ะ ฉันให้
แกให้ฉันจริงๆหรอ อุ้ย ขอบใจนะน้องรัก ว่าแต่ แก ไปได้ผัวรวยๆมาเลี้ยงเหรอ หรือว่าถูกหวย ถูกเท่าไหร่เนี่ย
ฉันไม่อยากเสวนากับคนจนชั้นต่ำ ไปดีกว่า
เอ้า อีไอซี่อะไรของแกวะ แต่ก็ยังดี วันเนี้ยถึงไม่ได้ผัวแต่ก็ได้ตังค์ <laughs> ไปช็อปดีกว่า
ฉันจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรดีนะ เอาไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ รองเท้าคู่ใหม่อุ๊ย ซื้อชาแนลคอลเลกชันใหม่ดีกว่า เราก็ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่
นี่อีไอซี่ แกไม่คิดจะไปหาการหางานทำหรือไงจะมานั่งนั่งนอนนอนแบบนี้ไปถึงไหนเงินแกหมดแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันให้เงินพี่ไปตั้งเยอะตั้งแยะ ต่อไปเนี้ยพี่ก็เป็นคนดูแลฉันสิ
นี่ แกให้เงินฉันมาแค่20,000กะจะให้ฉันเลี้ยงแกไปจนวันตายหรือไงอีบ้า ออกไปหางานทำได้แล้ว
โอ๊ยฉันไม่ไปหรอก พี่อย่ามายุ่งกับชีวิตฉันได้ไหม
ถ้าไม่อยากให้ฉันยุ่งกับชีวิตแก แกก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่เลี้ยงแกแล้วอีตัวผลาญเงิน
เออ ฉันไปก็ได้ อีคนไม่สำนึกบุญคุณ จำไว้เลยนะ ถ้าฉันมีเงินเมื่อไหร่อ่ะ ฉันไม่ให้พี่แม้แต่บาทเดียวแน่
เออแบบก็ได้วะ
คิดเมนูไว้แล้วใช่ไหม
โอ๊ย เดินยังไงวะเนี่ยไม่ดูตามาตาเรือเลยไอ้ เสือ ฟอล่า ฟอล่า นี่ลูกแม่จริงๆใช่ไหมแม่คิดถึงหนูมากๆเลยนะ
นี่คุณแม่เหรอคะ
นี่เสือมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมคุณถึงได้ดูรวยขนาดนี้
พอดีผมเริ่มทำกิจการครับ หลังจากเลิกกับคุณ แล้วมันดัน มีคนซื้อเยอะขึ้นมีคนให้ความสนใจมากขึ้น ผมก็เลยมีเงินมากขึ้น
ดีใจด้วยนะคะ ว่าแต่คุณยังรักฉันอยู่ใช่ไหมฉันอยากกลับมาหาคุณจังเลยค่ะ
เลิกตอแหลสักทีเถอะครับอีผู้หญิงหน้าเงิน
นี่เสือ ทำไมคุณว่าฉันต่อหน้าลูกแบบนี้
สภาพเนี้ย เงินคงหมดแล้วใช่ไหม24 ล้านเนี่ยผมคิดไว้แล้ว ใช้ไม่ถึงปีหรอก
ไม่จริงนะคะเสือที่ฉันเงินหมดอ่ะเพราะว่าฉันโดนโกงค่ะฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะ
คุณไม่ได้คิดถึงผมหรอก คุณเห็นว่าผมรวยขึ้นมีเงินมากขึ้น คุณเลยอยากกลับมาใช่ไหมล่ะ
ฟอล่าช่วยพูดอะไรหน่อยสิพ่อกำลังเข้าใจแม่ผิด
ไม่ค่ะ หนูเกลียดแม่ แม่ทิ้งหนูอยู่กับพ่อสองคน พ่อต้องทำงานเหนื่อยอยู่คนเดียว
ฟอล่าแม่ขอโทษนะแม่ผิดไปแล้วยกโทษให้แม่นะแม่สัญญาว่าแม่จะทำทุกอย่างให้หนูมีความสุขที่สุดในโลกเลย
แม่ไม่เคยมาหาหนูสักครั้ง หนูไม่ยกโทษให้แม่หรอกค่ะ หนูไม่อยากเสียใจอีก
ไปเถอะลูก สำหรับคนบางคนเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นแม่คน
เสือฟอล่า ปะโถเว้ย